ดูนะคะออดอ้อนดูลีลาลีลาอุ้ย มาอ้อนแม่ที่ห้องนอน ลีลาเยอะลีลาเยอะสตูลน้อยของเรา มันจะลีลาเยอะไปถึงไหนอะลูกฮะ โอ้มาแต่งตัวบนหัวนอนแม่เลย ฮะ ดูนะคะ นั่งแต่งตัวบนหัวนอนแม่ จะแต่งตัวบนหัวนอนแม่เหรอลูกฮะสตูล มีความน่ารักตลอดค่ะ แต่งตัวหางสวยๆ หางจะได้ยาวๆสวยๆเหรอลูก หางหนูก็ยาวอยู่แล้วนะ ดูนะคะ มีความสุขมากมายได้อยู่ห้องแม่ อยู่กันจนดึกจนดื่นค่ะ ลีลาเกาะขาแม่ อ้อนแม่ไปแต่งตัวไปค่ะสตูลน้อย จะดึกดื่นแค่ไหนก็ไม่หลับไม่นอน ไล่ใคร ไล่พี่ทองเติมใช่ไหมลูก แกล้งสตูลค่ะแกล้งสตูล เห็นมือแม่เป็นอะไรลูกฮะ เห็นมือแม่เป็นอะไร โอ้ยสตูลน้อย ว่าจะเวลาไหนก็อ้อนตลอดเลย หอมกันหอมกันกับพี่ทองมี อยู่กับแม่จนดึกจนดื่นแบบนี้ค่ะ ลีลาคนสวย สวยตลอด ดูคนสวยแต่งตัวนะคะ นวดผ้าตามเคยค่ะ เล่นเสร็จก็มานวดผ้า ฝึกนวดให้คล่องๆลูกแล้วเดี๋ยวมานวดขาให้แม่นะ เวลาแม่เหนื่อยๆแล้วสตูนนวดขาให้แม่นะลูกนะ ดูลีลาการนวดสักก่อน เมื่อวานนี้นวดผ้าก่อนแล้วค่อยเล่น แต่วันนี้เล่นก่อนแล้วค่อยนวดผ้าค่ะ ดูดผ้าไหมลูก ดูดไหม หรือว่านวดอย่างเดียว หนูไม่ดูดเหมือนพี่ทองทวีเหรอลูก ไม่ดูดนะคะ มีแต่นวด ความน่ารักน่าเอ็นดูของนาง คิดถึงเต้านมแม่เหรอลูก ฮะ สตูนคิดถึงเต้านมแม่ เลยนวดผ้า ผ้านุ่มๆนะลูกนะ ดูสตูนนวดผ้าไปยาวๆเลยนะคะ